ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาติดตามสวนข้าวโพดหน้าแล้งที่ไม่มีน้ำลดแต่ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไป
ได้ผลผลิต
ทำความรู้จักกับเจ้าของสวนครับครับผมสวัสดีครับพี่อันนี้พี่ชื่ออะไรครับแนะนำชื่ออะไรครับ
จ้า สวัสดีจ้า ชื่ออมพรใจสมจ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้เขาเรียก หนองแคนนางค่ะ
หนองขันนางอำเภอ
อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี
จังหวัด ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ ข้าวโพดตรงเนี้ยคุณพี่ใช้โสมแดงใช่ไหมครับ
จ้า จ้า
แล้วคุณพี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
ฉีดตั้งแต่มันเกิดอะเนาะฉีดมาเรื่อยๆอาทิตย์ละครั้งมั่งบางทีสองครั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผมก็คือฉีดไปเรื่อยแล้วตรงนี้เห็นพี่ว่ามันแล้งไม่ได้น้ำเลยใช่ไหม
จ้า ไม่มีน้ำลดค่ะลด เดี๋ยว2-3 อาทิตย์มาลดทีหนึ่งดูดิแล้วล่ะฝนตกใส่ทีเดียว โอ้ยแย่
อ๋อฝน <laughs> ที่ปลูกมาคือหน้าแล้ง
จ้า
แล้วมาได้ฝนตกทีเดียวน้ำท่วมเลย
ที ท่วมไปทีเลยตก2 วันค่ะ
ครับนี่ครับ นี่คือสวนข้าวโพดของ
จ้า สวยงาม จ้ะ
คุณพี่อะไรนะ
อำพรจ้ะ
อ๋อคุณพี่อมพรครับแล้วตรงนี้เขาเรียกข้าวโพดอะไรครับพี่
ก็พอเทียนจ้ะดูสิ
อ๋อก็นี่โอ้โหน
เนี่ยขนาดรดน้ำไม่ถึงดูสิปลายเต็มเลยอ่ะ
ี่ขนาดหน้าแล้งนะครับนี่ข้าวโพดเทียนนะครับใช่ไหม
อันนี้นะคะเนี่ยรถไอ้เนี่ยค่ะ จ้ะ
โอ้พี่ฉีดไปถึง4 ครั้งไหมตรงนี้
อุ้ย4-5 ครั้งอ่ะประมาณ
อ๋อ4-5 ครั้งครับนี่ครับดูข้าวโพดเทียนมันแล้งครับ
จ้ะ จ้ะ
ไม่มีน้ำจะลดแต่วันนี้เก็บได้แล้ว
จ้ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้
เดือนเดี๋ยว70 วัน
70 วันอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณพี่ไม่ได้ฉีดโสมแดงนี่มองแล้วจะได้เก็บไหม
70วัน จ้ะ โอ้ยไม่ได้เก็บเลยค่ะ ขนาดไม่มีน้ำลดนะคะจ้ะดูดิ
<laughs> ครับผมชัดเจนไหมครับดูนะครับนี่กระโพดเนี่ยนะครับดู
สวยงามมากจ้ะ เชื่อได้เพราะใช้มา5 ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่นะ
ทั้งข้าวทั้งอะไรเลยค่ะข้าวไม่เคยได้6-7 เกวียน เคยได้แต่แค่4 เกวียน3 เกวียน10 ไร่นะคะ
ครับ ครับผม
แต่ตอนเนี้ยได้ถึง7-8 เกวียน
โอ้ขนาดที่ต่ำๆเงี้ยนะ
จ้า
โอ้โหชัดเจนไหมครับเนี่ยครับคุณพี่
จ้า <laughs>
อันนี้เกิดมาจากความประทับใจที่คนได้เคยใช้นะครับเขาจะรู้ว่าโสมแดงสุดยอดใช่ไหม
เชื่อได้จ้ะ จ้า จ้า
ครับผมแล้วอันนี้ก็โพดเทียนตรงนี้
นี่ค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ใส่ปุ๋ยกี่ครั้งแล้วครับตรงนี้
ไม่ได้ใส่ค่ะฉีดแต่อันนี้อย่างเดียวจริงๆ
ว้า <laughs>
ซื้อปุ๋ยมาลูกหนึ่งใช้ไปยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยไม่เชื่อไปดูที่บ้านได้ค่ะ
ครับโอ้โหท้าพิสูจน์เลยครับคุณพี่บอกท้าพิสูจน์เลย
จริง ครึ่งลูกจริงๆจ้ะ
ครับผมแต่ตรงนี้ถ้าไม่ฉีดตัวนี้ก็คงไม่ได้มันไม่นะ
ไม่ได้กินค่ะไม่ได้กินเพราะมันแรงนะคะ
นี่สังเกตดู นี่ดูที่คุณพี่ถือไหมครับมันออกสูตรไปสั่งครับเห็นไหม
จ้ะ เห็นไหม
ไม่มีเลยขนาดว่าหน้าแล้งนะไม่มีน้ำลด
สุดเลยค่ะ แรงนะเนี่ย ไม่มีน้ำรด
ครับผมโอ้โหแล้วอย่างนี้คุณพี่มีเบอร์จำเบอร์ได้ครับ
จำไม่ได้
โอ้จำเบอร์ไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับชัดเจนครับ
เดี๋ยวส่งให้ไปตามหลัง
อันนี้คุณพี่อมพร
จ้ะ
ครับจากคุณพี่อมพรนี่ครับ
จ้ะ
ชัดเจนไหมครับอันนี้คุณพี่อมพรก็ใช้มาเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วครับโสมแดง
จ้ะ
ฉีดทั้งข้าวฉีดทั้งมันฉีดทุกอย่าง
จ้ะ
คุณพี่บอกฉีดอะไรมันได้เก็บหมด
ได้หมดเลย
ปลูกนิดปลูกหน่อย
ถ้ายอดฟักทองยิ่งเท่านิ้วโป้งมือเลย
โอ้โห
จริง ไร่หนึ่งได้เกือบ20,000เก็บยอดขายนะคะ
โอ้ยครับ
อยากจะให้เห็นยอดแต่ว่า มันเก็บไว้แล้ว
เก็บไปแล้วตอนนี้มันอยู่ในระหว่างหน้าแล้ง
จ้ะ จ้ะมันแรง
ดูข้าวโพด
ค่ะ
นี่ข้าวโพดแล้งสุดๆก็ยังได้กินโพด
เนี่ยข้าวโพดแรงนะคะเนี่ยได้
ครับผมครับผม
วางสปริงเกอร์ไว้เกอร์เนี่ยไม่ได้รดน้ำเลยอ่ะ
ครับวางมันก็ไม่มีน้ำรด
เออ สุดยอด
<laughs> ครับผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านมั่นใจได้แล้วครับโสมแดงสุดยอดจริงๆครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
ใช้มา 5 ปีอ่ะ
ครับผมข้อมูลดีๆจากคุณพี่อมพร
จ้ะ
และขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตตัวจริงครับครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพี่อมพรอีกครั้งครับครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ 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 เดี๋ยวหน้าขุด มันมาถ่ายมันอีกทีนะคะเท่าตัวคนเลยค่ะความยาว
ครับผม ครับสวัสดีครับ
จ้ะ